สวัสดีค่ะ มาอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงประจำวันในรอบเย็นนี้ในช่องเด็กเก็บบอลกับแอดมินคนนี้คนเดิมนะคะ มาดูซิว่าในรอบเย็นนี้แอดมินจะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจมาฝากทุกๆคนกันบ้าง มาเริ่มต้นกันที่บทวิเคราะห์ของริโอเฟอร์นานก่อนเลยก็แล้วกันริโอเนี่ยก็ยังคงโลกสวยนะคะ ยังมองว่าการที่ปีศาจแดงตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันก็ยังมีข้อดีอยู่บ้าง จะได้โฟกัสกับพรีเมียร์ ลีกให้มันเต็มที่เลย ก็สำหรับในตอนนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันนะ ปีศาจแดงก็ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตกรอบแบบไม่ได้ไปเล่นรายการยูโรปาลีกด้วยนะคะ เนื่องจากว่าจบอันดับสี่นะ แต่ถ้าหากจบที่สามเนี่ยก็ยังได้ไปอยู่นะคะ ซึ่งประเด็นนี้ทางริโอเฟนานได้ออกมาวิเคราะห์ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะคะ ริโอเฟนานเขาก็บอกว่าการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คิดว่าปีศาจแดงทำได้ดีที่สุดแล้วนะ เพราะเขาทำเต็มที่แล้วเพื่อที่จะทำให้ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ แต่สุดท้ายปีศาจแดงก็ทำไม่ได้ เอาตรงๆผมคิดว่าถ้าหากปีศาจแดงพยายามเปิดเกมแรกมากกว่านี้เนี่ย ยูไนเต็ดอาจจะโดนอัด สามถึงสี่ ลูกจากจังหวะสวนกลับของบาเยิร์นก็ได้ เพราะพวกเขาก็พร้อมที่จะเด็ดหัวปีศาจแดงอยู่แล้ว แต่คิดไปคิดมาการที่ทีมตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะ เพราะอย่างน้อยๆก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นในรายการยูโรปาลีกหรอก ทุกคนคงเข้าใจนะว่าผมอยากจะสื่ออะไร เป็นผมเนี่ยผมก็จะเลือกตกรอบไปเลยจะดีกว่าที่จะไปเล่นในรายการยูโรปาลีกอีก เนื่องจากนักเตะจะได้มีสภาพร่างกายที่ฟิตมากกว่านี้ มันดีกว่าที่จะต้องไปเล่นในรายการยูโรปาซึ่งมันเปลืองแรงเตะมากๆ และจะได้โฟกัสกับการแข่งขันในลีกได้อย่างเต็มที่ ริโอเฟนานก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของอังเดโอนาน่ากันต่อเลยนะคะ เกมเมื่อคืนที่ปีศาจแดงเสียหนึ่งประตูให้กับบาเยิร์นเนี่ย ด้านมีแฟนบอลจำนวนหนึ่งได้ออกมาโพสต์นะคะว่าอังเดโอนาน่าเนี่ยจริงๆควรที่จะรับได้นะคะเกี่ยวกับลูกนั้น ก็ยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องนะคะกับผลงานของอังเดโอนาน่าเพราะก่อนหน้านี้เขาก็ชอบทำปั้มปั้มเป๋อเป๋อจนทีมเนี่ยเสียประตูอยู่เป็นประจำนะคะ แต่เอริกเทนฮากก็ยังคงปกป้องโอนาน่าอยู่เสมอๆนะคะ และเกมเมื่อคืนเขาก็ยังคงได้รับโอกาสอยู่เหมือนเดิม ประเด็นก็คือที่ปีศาจแดงเสียประตูหนึ่งประตูเนี่ยจากการยิงของคิงลี่โกมันนะคะ ไม่รู้ว่าหลายๆคนคิดเหมือนแอดหรือเปล่านะ แอดก็คิดว่าจริงๆอังเดโอนาน่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เพราะลูกยิงเนี่ยมันก็ไม่ได้หนีมือของโอนาน่าสักเท่าไหร่นะ แต่โอนาน่าเนี่ยแกชอบพุ่งอยู่กับที่ ไม่ค่อยจะพุ่งแบบเหินทะยานไปทางฟุตบอลนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ แต่สังเกตหลายๆเกมก็มักจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งแฟนบอลในอังกฤษก็มีความคิดคล้ายๆกันนะคะ โดยมันก็มีสื่ออย่างสปอร์ตได้เอาคลิปของอังเดรโอนาน่าในมุมหลังโกลเนี่ยไปลงนะคะ แล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าอังเดรโอนาน่าเนี่ยทำเหมือนจะพุ่งไปนะคะ แต่ก็เหมือนเดิมคือพุ่งอยู่กับที่ แล้วมันทำให้แฟนบอลที่อยู่ข้างหลังเนี่ย รวมถึงแฟนบอลที่เห็นคลิปนี้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะคะว่าทำไมอังเดรโอนาน่าถึงรับไม่ได้ล่ะสำหรับลูกนี้ ทั้งๆที่มันไม่ได้ยากจนเกินไป โอนาน่ามัวแต่ยืนคุมเส้นอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆเนี่ยถ้าเป็นผู้รักษาประตูคนอื่น อาจจะมีการวิ่งออกไปกดดันคิงลี่โกมันนะคะ อ่าก็ไม่ใช่เฉพาะแฟนบอลที่ประเทศไทยนะคะ ที่มีการพูดถึงฟอร์มการเล่นของอังเดรโอนาน่า ยังไงก็ลุ้นกันนะคะว่าระหว่างทางอังเดรโอนาน่ากับเอริกเทนฮากไม่รู้ใครจะได้อยู่ต่อกับทีมนะคะ เพราะในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของทั้งคู่มันแย่พอๆกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของพอสโคกันต่อเลย มันมีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงเนี่ยดูเหมือนกับจะใช้งานลาสมุทฮอยลุนไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็สำหรับลาสมุทฮอยลุน จริงๆในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะ ก่อนหน้านี้ก็ยิงไปแล้ว ห้า ประตูนะคะ แต่เกมเมื่อคืนเนี่ยดันเล่นไม่ออกซะงั้น แล้วก็มีส่วนกับเกมน้อยมากๆ ประเด็นก็คือหลังจบการแข่งขันนะคะ ทางพอสโคได้ออกมาวิเคราะห์ว่า หรือบางทีปีศาจแดงอาจจะใช้งานรัสมุทฮอยลุนไม่เป็นหรือเปล่า พอสโคเขาพูดกับสื่อ ที เอ็น ที Sport ประมาณว่า ผมไม่คิดว่าเกมรับเนี่ยมันคือปัญหาของปีศาจแดงนะ แต่ดูจากเกมเมื่อคืนเลยเนี่ยปัญหาใหญ่จริงๆ มันคือการสร้างสรรค์ของแดนกลาง อย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไปในก่อนหน้านี้ ปีศาจแดงควรที่จะมีแดนกลางที่สามารถจ่ายบอลได้แบบหลากหลายให้กับกองหน้า จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกองกลางอย่างคาเซมิโร่หรือว่าคริสเตียนเอริกเซน ทั้งคู่ทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆ แต่พอทั้งคู่เจ็บแล้วก็ไม่มีส่วนกับเกมเนี่ยยูไนเต็ดก็ฟอร์มแย่ลงอย่างน่าใจหาย แล้วต้องยอมรับในจุดจุดนี้ มันเป็นปัญหาใหญ่ ถ้าหากไม่มีกองกลางที่มีคุณภาพดีพอ มันส่งผลไปถึงกองหน้าของเรา เขาจะต้องรับสภาพ เพราะเขาไม่มีโอกาสที่จะทำประตู แต่อย่าลืมว่าลาสมุทฮอยลุนเขาทำประตูในก่อนหน้านี้ได้ ห้า ประตูในรายการนี้ นั่นเป็นการการันตีว่าเขาเป็นกองหน้าที่มีคุณภาพ แต่ถ้าหากกองกลางของเราไม่สามารถจ่ายบอลให้กับเขาหรือเล่นกันไม่ออก มันจะส่งผลกระทบไปถึงเขาในทันที มันน่ากังวลมากๆ ถ้าหากเราขาดตัวสนับสนุน แล้วคุณจะทำประตูได้อย่างไร การเปิดเข้ามาจากปีกทั้งสองฝั่งอย่างอันโตนี่แล้วก็กานาโชเนี่ยมันยังไม่เพียงพอ เพราะทั้งคู่เนี่ยดูเหมือนจะพยายามเลี้ยงเพื่อที่จะทำประตูเองเสียมากกว่า ทั้งคู่ไม่ใช่ปีกประเภทมองหาตัวจบสกอร์แล้วเปิดป้อน พวกเขาต้องการที่จะทำประตูด้วยตัวเอง ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับปีก่อนนั่นแหละ ที่แรชฟอร์ดจำเป็นจะต้องทำประตูด้วยตัวเอง เพราะไม่มีใครที่อยากจะเปิดป้อนบอลให้เขา แต่ตอนนี้แรชฟอร์ดฟอร์มตก ซึ่งมาส่งผลกระทบกับทีมอย่างชัดเจน เพราะทุกๆคนนั้นมัวแต่ห่วงเรื่องการทำประตู จนไม่มีการจ่ายบอลให้กับลาสมุทฮอยลุน พอสโคก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้เลยนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงกันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าถ้าหากเอริกเทนฮากโดนเด้งออกจากเก้าอี้แล้วเนี่ย แล้วซินดีซีดานเข้ามาคุมทีมแทนนั้น สิบเอ็ด ตัวจริงจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เพราะมีสื่ออย่างสปอร์ตไบเบิลได้ออกมาวิเคราะห์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับในช่วงนี้กระแสเด้งเอริกเทนฮากเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ และในตอนนี้ก็รุนแรงมากๆด้วย ซึ่งมันก็มีสื่อหลายๆสื่อในอังกฤษได้ออกมาฟันธงว่าถ้าหากในช่วงนี้เนี่ยเอริกเทนฮากไม่สามารถกู้วิกฤตกลับมาได้นะคะ ประมาณสักสามเกมเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่จะโดนเด้งแบบฟ้าผ่าเลย และเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาแทนเทนฮากเนี่ยก็คือซีเนดีนซีดาน โดยทางสื่อสปอร์ตไบเบิลก็ได้เขียนบทวิเคราะห์เอาไว้ว่า แล้วถ้าหากเป็นซีเนดีนซีดานเข้ามาคุมทีมจริงๆเนี่ย สิบเอ็ด ตัวจริงของทัพปีศาจแดงภายใต้การคุมทีมของเขา มันจะออกมาเป็นแบบไหน ผู้รักษาประตูยังคงเป็นอังเดโอนาน่าอยู่นะคะ กองหลังจะเป็นลิซันโดมาตินิส ประสานงานกับลาเฟวาราน แบ็กซ้ายจะเป็นลุคชอ ส่วนแบ็กขวาจะเป็นอารอนวานบิสกา ถัดมาที่กองกลางนะคะ คาเซเมโลจะยืนเป็นกองกลางตัวรับนะคะ แล้วก็จะมีบูโน่กับเมสันเมาส์ยืนเป็นกองกลางตัวทำเกมอยู่ด้านบน ส่วนสามประสานกองหน้านะคะ ก็จะเป็นทางด้านมาคัสแรชฟอร์ด ยืนเป็นปีกซ้าย ปีกขวาจะเป็นเจดอนซานโช และกองหน้าตัวเป้าก็คือลาสมุทฮอยลุนนะคะ ซึ่งถ้าจะถามว่าแล้วมีโอกาสมากหรือน้อยแค่ไหน ที่ซีดานจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทัพปีศาจแดง ก็ต้องบอกว่าสื่ออังกฤษตอนนี้ยกให้เขาเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งเลยนะคะ ส่วนเต็งสองนั้นก็จะเป็นทางด้านคาร์โลอันเชลอติกับแกรมพอตเตอร์เนี่ยตีคู่กันมานะคะ แต่บางสื่อก็บอกว่าคาร์โลอันเชลอติเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่ปีศาจแดงเนี่ยให้ความสนใจมานานแล้วนะ เพราะว่ามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ ลีกนะคะ แถมอันเชลอติพูดภาษาอังกฤษได้แบบสบายๆเลย ส่วนซีดานเนี่ยก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะ แต่ฝีไม้ลายมือของซีดานนี่ต้องยอมรับนะคะว่าสามารถที่จะรับมือกับบรรดานักเตะซุปเปอร์สตาร์ได้เป็นอย่างดีเลยแหละอ่ะ ยังไงก็ลุ้นกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเอริกเทนฮากโดนเด้งออกไปแล้วจะเป็นใครกันนะที่จะเข้ามานั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมของทัพปีศาจแดงคนต่อไปนะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะ